ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะออกจากครัวพามาเดินเที่ยวตลาดอตกเขตจตุจักรเผื่อท่านไหนมาจตุจักรก็จะได้แวะมาหาทานของอร่อยๆซื้อผลไม้สวยๆอาหารทะเลสดๆไปทานกันค่ะ สดๆใหม่ๆจัดแต่งไว้สวยๆน่าทานน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ ร้านขายดอกไม้พวงมาลัยสวยๆก็มี ผลไม้สดๆแต่งร้านไว้ยั่วลูกค้ามากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้แห้ง สามารถซื้อกลับบ้านเก็บไว้ทานได้เป็นเดือนๆเลยค่ะ ลิ้นจี่ลูกใหญ่ๆก็มีขายนะคะ คอทุเรียนรับรองมาที่นี่อดใจไม่ไหวแน่นอนค่ะ และนี่ก็ลูกพีชน่าทานมากๆเลยค่ะ ผลไม้ใส่แพ็คดูสะอาดสะอ้านน่าซื้อมากๆเลยนะคะ ท่านไหนกำลังอยากทานน้อยหนาก็มาได้เลยนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงก็มี และนี่เป็นน้อยหนาเนื้อน่ากินน่ากินค่ะ ลูกกลมๆถ้าหากท่านไหนรู้ชื่อก็พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งแล้วก็หมูกรอบ อันนี้สำหรับซื้อกลับบ้านค่ะ และนี่ก็เป็นน้ำมะขามป้อม เพิ่งเห็นขายครั้งแรกเลยค่ะ และร้านข้าวแกงก็มีหลากหลายเมนู รับรองมาร้านนี้ต้องได้ซื้อกลับบ้านสักถุงแน่นอนค่ะ ท่านไหนชอบกุ้งตรงนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ ไก่ย่างส้มตำก็มีนะคะ เจ้านี้เจ้าดังของตลาดอตกเลยค่ะ หมูสะเต๊ะกำลังย่างร้อนๆ กลิ่นหอมๆ ยั่วยวนน้ำลายจริงๆเลยนะคะ กุ้งในน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ยั่วเงินในกระเป๋ามากๆเลยค่ะ แพ็คใส่ถุงไว้ยั่วยวนลูกค้าจริงๆเลยนะคะ และนี่ก็เป็นปลากระพงย่างเกลือ ถัดมาก็จะเป็นหมูย่างกำลังย่างร้อนๆเดือดปุดๆอยู่ใกล้ๆกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ร้านหมูย่างก็จะอยู่โซนตรงกลางๆของตลาดอตก เดินมาสักพักก็เจอร้านทุเรียนอีกแล้ว ร้านทุเรียนที่นี่น่าทานน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ พูใหญ่ๆ คัดสรรมาเป็นอย่างดีทุกๆร้านเลยค่ะ และก็มีผลไม้อื่นๆหลากหลายมากมายเลยค่ะ ขนาดมะละกอแถวบ้านก็มีแต่ทำไมต้องซื้อมะละกอแถวนี้ก็ไม่รู้นะคะ และนี่ก็จะเป็นข้าวแตน ข้าวหลามกลิ่นหอมๆรสชาติอร่อยๆ ขนมจากย่างร้อนๆ มาจากนครปฐมกันเลยนะคะ แล้วก็จะมีปลาสลิดแห้งใส่กล่องพร้อมทาน ไส้กรอกอีสาน ปลาส้ม ตลาดอตกนี่เป็นศูนย์รวมของอาหารที่น่าทานน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ ทั้งผักสดผลไม้อาหารสดอาหารแห้งอาหารทะเล อาหารบ้านๆก็มีค่ะ ที่ถ่ายมาให้ชมก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ความจริงมีร้านค้ามากมาย ตลาดก็กว้างใหญ่น่าเดินมากๆเลยค่ะ ถ้าหากได้มาจตุจักรก็ลองแวะตลาดอตกดูนะคะ จะนั่งทานอาหารอร่อยๆที่นี่หรือว่าจะเดินเที่ยวชมเพลินๆก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งค่ะ